หลวงปู่คลิ้งก็ได้ทางสวดมนต์ท่านได้ภาวนา
อืม
ได้สมาธิได้ดวงธรรมจากการสวดมนต์ เป็นเครื่องอยู่ คนบางคนบรรลุธรรมด้วยการฟังธรรมนี่เยอะมากกว่าเพื่อน คนบางคน บรรลุธรรมด้วยการ
ส่วนมนต์
เทศนาธรรมกำลังเทศมันโพล่งขึ้นเอง เพราะ มันแล่นไปตามธรรมตามอารมณ์ของธรรมแล้วโพล่งขึ้นมาแบบนั้น
อืม
ด้วยการบรรยายธรรม เทศก็บรรลุได้ แล้วก็คนบางคนฟังธรรม แล้วจิตน้อมไป เรียกว่าธรรมานุสารี น้อมจิตแล่นไปตามธรรม
อืม
ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์มีเยอะทั้งพุทธกาล
อืม
ส่วนใหญ่ด้วยการฟังธรรมทั้งนั้น
แต่พวกนี้มันกิเลสมันบางว่ะครับ
เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ ใช้กิเลสบางเลยด้วยแล้วก็
กิเลสบาง
เรียกว่าวาสนาบารมีเขาสร้างมาเยอะแล้ว
อ๋อครับ ใช่ใช่
ได้ทันเจอพระพุทธเจ้าเป็นยุครุ่งอรุณของพระนิพพาน
เฮ้ย ไอ้นี้ต้องเป็นเรียกว่าสำคัญนะเรื่องนี้
พวกเรา ใช่ เราในรุ่นหางแถว
หางเดียว
รุ่นหัวแถวรุ่นหัวกะทิ
ครับ อืม
เข้าไปกันหมดแล้ว แต่ยังดีว่าหางแถวว่า
ของของอาจารย์ยังเป็นปกติอยู่ครับ
ถึงท้ายแถวหางแถวก็ยังมีเศษกะทิอยู่
ผม
หางกะทิยังมี
อย่างรุ่นผมนี่อาจจะ
ยังมีกะทิอยู่
มีกะทิอยู่นิดหน่อย พอได้มันมันอยู่
พวกเรานี่เป็นเวไนยสัตว์ สัตว์ที่พอสอนได้
ครับผมครับ
ต้องอาศัยประกอบความเพียร
ครับ
วิริยนะทุกขมัจเจติเราจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร การศึกษาธรรมนี่ ทั้งพุทธกาล สรุปย่อครูบาอาจารย์ ท่านสรุปย่อมาจากพระไตรปิฎกว่าสุตตะ แปลว่าการได้ยินได้ฟังได้ศึกษามากสุตตะ หูโสตะแปลว่าหู
อืม
สุตตะแปลว่าได้ยินได้ฟัง สุตตะทตาแปลว่าจำ สุตตะทตาวัจสาปริจิตาท่องบนให้ขึ้นใจ จำแล้วก็ ท่องบนให้ขึ้นใจในธรรมนั้น วัจสาปริจิตามนะโสนุมนะสานุอุเปกิตา แปลว่าน้อมใจเป็นกลาง วางใจให้เห็นธรรมะนั้นให้ชัดเจน แล้วก็ทิฏฐิยาปฏิวิทาแปลว่าให้เห็นแจ้งแทงตลอด อันนี้สำคัญที่สุดมองทะลุขาดสะบั้นไปเลย เห็นธรรมะก็เห็นทะลุขาดสะบั้น
เป็นความไม่เที่ยงนะ
ให้เห็นให้เห็นมันขาดสะบั้นไปหมด
เป็นอนัตตา
เห็นอนิจจังก็ให้เห็นชัดความไม่เที่ยง มองรูปก็ให้เห็นรูปดับ มองนามมองจิต มองอารมณ์ก็เห็นนามอารมณ์มันดับ เพ่งรูปก็เห็นรูปก็ให้สุดสายของรูป ในโลกนี้เป็นรูปหมด ก็ดับไปในรูปในจักรวาลนี้มีสองอย่างเท่านั้นเองรูปกับนาม คลื่นรูปและคลื่นนามไม่มีอะไรก็เกิดดับหมด ภาษาอังกฤษว่ามีโปรตอน กับอิเล็กตรอน อ่า มันเป็นคลื่นของโปรตอนอิเล็กตรอนไหลมวน ไหลวนอยู่ใน มูลรูปไหลมวนอยู่ในช่องว่าง ที่ว่าง กระแสไฟฟ้าจริงๆมัน เกิดดับอยู่ตลอดแต่เรามองไม่เห็น มันสว่างจ้าเพราะมันไหลอยู่ตลอดเลย กระแสไฟฟ้า ประจุบวกประจุลบวิ่ง วิ่งเร็วชี้เร็ว เร็วแต่เร็วไม่ทันเท่ากับจิตนะ ถ้าเร็วมากมันถึงทีมาก
อืม
จนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันสว่าง จริงๆมันเกิดดับอยู่ตลอดนะแต่เราไม่ไม่เห็นความดับ เหมือนลมหายใจเราเราไม่ไม่มองไม่เห็น
อืม
จริงๆมันเกิดดับลมหายใจ มันไม่ใช่ยาวตลอดนะ มันเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง มันที จิตไวกว่านั้นอีก
อืม
จิตที่ละเอียดอ่อน สามารถจับเห็นความเกิดดับ ของรูปนามได้จิตของพระอรหันต์จิตของพระเจ้าจิตของพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด เรียกว่า เป็นบรมครูอันประเสริฐที่สุดของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นครูผู้หัดผู้ฝึกหัดที่ไม่มีใครเสมอยิ่งกว่าคือพระพุทธเจ้าของเรา เพราะท่าน